ถ้าน้ำมา
เป็นช่างตู้
เป็นช่างตู้
ช่างตู้ช่างแงะไม่ใช่ช่างทำไม่ช่างแงะ
ถ้าน้ำมาก็ขนขึ้นใหม่
เออขนขึ้นใหม่ ไม่ได้เอาอะไรลงเลยไม่ได้เอาอะไรลง
อ๋อ
เอาลงแต่เล็กน้อยๆแบบ ของเบา
อ๋อแล้วหน้าบ้านเอาออกหมดแล้วเหรอ บนถนนน่ะ
ฮะ
หน้าบ้านบนถนนเอาออกหมดแล้วเหรอของ
เอา ยังเลย
สู้ๆครับคุณพุ่มกับ
สู้ๆครับ สู้ๆนะครับทุกคน
ดูฝนสิครับ
ตัดกลับมาหน้าพุ่มกับ
ฝนตก
สู้ครับสู้
ครับ
สู้ครับสู้ครับ รับรองสนุกแน่นอน
ครับผม เรื่องอะไรครับ
สายเลือดสองหัวใจครับ
ครับผม
เย้
ร้อน เร็วๆ ตั้งให้มันตรงๆหน่อย
สองตัวแล้วนะ
ตั้งให้มันตรงๆร้อนเข้าใจไหม
ตัวแล้วนะ